จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งสวนนี่อีกที่ค่ะ ที่ยายนงเคยมาเก็บหัวไปปลูกค่ะพี่น้องนี่ เออกลับมาเบิ่งอีกรอบจ้ะ ปีนี้กลับมาเบิ่งอีกรอบ อืม เบิ่งได้จ้ะหัวยังระเนระนาดเต็มสวนเต็มป่าอยู่พุ่นน่ะ เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องหัวมัน หัวบอนสีนะคะพุ่นน่ะ เต็มอยู่ระเนระนาดอีกคือเก่าบ่มีผู้ใด สะอ่อนบ่มีผู้ใดสนใจนะคะพุ่นน่ะ พุ่นเต็มอยู่พุ่น นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นนั่น แม่นหมดจ้ะ เบิ่งติพุ่นนี่ นี่ยายนงมาเก็บนี่ล่ะปีกายนี่เนาะค่ะเนาะที่ อันหลายๆสวนเขาเอาถิ่มค่ะพี่น้องนะ อืมเขาบ่ได้สนใจปลูกเลยค่ะพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่น เต็มป่าเต็มหยังอยู่พุ่น อืม จ้ะพี่น้อง นี่แต่หัวบอนหมู่นี่ยายนงเหยียบอยู่หมู่นี่ก็แม่นหมู่นี่อู้ยพุ่นน่ะ กำลังงอกกำลังปงแล้วก็มีพุ่น นี่เห็นบ่ กำลังงอกขึ้นมานี่เห็นบ่ เหยียบถิ่มอยู่ก็มีพุ่นพี่น้องเบิ่งแหน่ หมู่นั่นแม่นหมดมีแต่หัวบอนสีเต็มอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยฝนตกมามันก็ออกค่ะพี่น้องอืม ระเนระนาดเต็มป่าอยู่ค่ะ นี่จ้ะ พุ่นน่ะ แม่นหมดหมู่นี่อู้ยอันนี้ก็แม่นนี่นี่ หมู่นี่ เต็มอยู่อะ ถิ่มไว้ในนี่ละในป่านี่ละ เดี๋ยวก็ออกกำลังออกก็มีจ้ะคุณ อ่ะ กำลังออกนะเห็นบ่นี่ กำลังงอกอยู่นี่ก็มีคุณ อืม หมู่นี่นี่ กำลังงอกออกอ่ะถิ่มไว้นี่ละพี่น้อง ถิ่มไว้ เดี๋ยวฝนตกมา เขาก็สิออกเต็มปึ๊ดไปอีกคือเก่าค่ะพี่น้องนี่ นี่นะคะ พุ่นออกแล้วก็มีจ้ะพุ่น พุ่นจ้ะพี่น้องออกแล้วก็มีเห็นบ่ กำลังออกดอกขึ้นมาจะโหลดเจ็ดเลดขึ้นมาพุ่น โอ้ยสะอ่อนค่ะพี่น้อง กันเอาไปขายก็สิได้ดีเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะ อืมหัวมันทั้งนั้นจ้ะ พุ่นน่ะใต้ห่มไม้พุ่นแห้งหลายพุ่นพุ่น โคโลเคเลอยู่มีแต่หัวบอนจ้ะพี่น้อง จักมันพันธุ์อีหยังแน่ล่ะแต่ว่าอัน เห็นเป็นใบแดงๆนี่น่าจะเป็น อีหยังนี่จ้ะนี่เห็นบ่ใบแดงๆนี่นี่ เป็นสายพันธุ์หยังค่ะพี่น้องนี่เริ่มจะออกมานี่ นี่นะคะ มู่นี่หัวพุ่นน่ะ เห็นบ่เต็มเลยจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะใต้ห่มไม้พุ่นหลายหลายพุ่น เต็มเลย โคโลเคเลจ้ะ เห็นบ่ สะออนค่ะพี่น้องมึงเนี่ยหัวบอนทั้งนั้นเลย อู้นี่ แม่นเมิดจ้ะ อู้นี่นี่ ถิ่มไว้น้ำมูนี่ล่ะก็น่ะเต็มเลยค่ะ มีแต่หัวบอนอู้อันนี้กำลังแท่งนอจ้ะ กำลังแท่งนอออกมา ข่อยก็มาเก็บนี่ล่ะปีกายจ้ะพี่น้อง เขาบ่เอาเนาะ <laughs> ถิ่มละเนระนาดเต็มอยู่ค่ะถ้าอันไถกบไว้ซื้อมันเดี๋ยวมันหนาฝนก็ออกเนาะค่ะเนาะ ไปจ้ะพี่น้องไปชมอีกหม่องใหม่เนาะค่ะ จ้า ตรงนี้เป็นบอนก้านดำ บอนก้านดำไม่ค่อยงามเท่าไหร่แห้งแล้งค่ะ แห้งแล้ง แดดก็แดด ก็ชอบน้ำน้ำหน่อยแต่ตรงนี้มันแดดมันแห้งมันแล้งจ้ะ ก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่เลยบอนก้านดำ ก้านเขาดำๆนะจ้ะพี่น้อง ปีนี้ไม่ค่อยงาม เดี๋ยวหน้าฝนจึงถึงจะงามอันนี้หน้าแห้งหน้าแล้งอยู่นะคะ จ้าไปชมเอ่อที่อื่นอีกนะคะเนาะสวนอื่นอีกมีอีกเยอะแยะจ้ะพี่น้องปะ เดินชมสวนบอนค่ะพี่น้อง